สวัสดีทุกคน ผมลุงกรุ๊ปนะครับทุกคน ผมเป็นหัวหน้าบริษัทของขายที่ดินนะครับทุกคน ซึ่งที่ดินนะครับก็จะมีตามนี้นะครับทุกคนที่ผมนะครับสั่งขายนะครับก็จะมีเอ่อสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ แต่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะครับไม่อยู่นะครับคน ส่วน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับทุกคนเราไม่ขายนะครับทุกคน เพราะว่าเรานะครับได้ทำการสร้างไปแล้วนะครับทุกคน ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาไถ่ตังค์นะครับทุกคนสำหรับคนที่มาปลูกที่ดินนะครับตามเลขที่นะครับทุกคนถ้าใครนะครับ ปลูกที่ดินตามเลขที่ที่ผมบอกว่าผมขายนะครับทุกคน คนนั้นนะครับต้องจ่ายนะครับ สองแสน บาทนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มหาตังค์กันเลยนะครับทุกคน โอ้ นี่ได้ จากลักษณะแล้วครับเขาคงไม่น่าใช่คนไทยแล้วครับ พี่เขาบอกว่าไทยปะบอกเขาก็บอกว่าไทยนะครับ แต่ลูกค้าคนนี้นะครับ เออดูเหมือนว่าเขาจะไม่คุยอะไรกับผมเลย เพราะฉะนั้นเราจะไปบ้านหลังใหม่นะครับทุกคนนะครับมีคนบอกว่าเป็นโจรไหมนะครับ เราก็เลยตอบต่อว่าไม่นะครับทุกคน บ้านหลังต่อมาที่เราจะต้องไถ่ตังค์นะครับ คือบ้านหลังนี้นะครับทุกคน คือบ้านท่าทางจะเป็นบ้านคุณภาพมากเลยนะครับทุกคน เปิดประตูครับถ้าคุณนะครับ ถ้าคุณไม่จ่ายตังค์นะครับ คุณบ้านมีสิทธิ์เจ๊งแน่นอนนะครับ คน เปิดประตูดีๆไหมครับ ไม่เปิดผมจะไปปล้นแล้วนะครับ โอเค เราจะไปปล้นหาตังค์ครับคน ต่อว่าไม่นะครับทุกคน ต่อว่าไม่นะครับทุกคน
ต่อว่าไม่นะครับทุกคน
เนาะถ้าเขาไม่ให้ไอ้นี่เรานะครับ เราก็ต้องทำการทำแบบนี้นะครับทุกคน อ่า นี่ก็คือตู้เซฟเรานะครับเราเราต้องทำการปล้นนะครับ เออเราไม่ได้มาเป็นโจรนะครับทุกคน ไอ้เมื่อกี้เป็นคนบอกว่าให้เราเป็นโจรไหมเราก็ตอบว่าไม่นะครับ เรามาทำธุรกิจของเรานะครับทุกคน เราจะไปปล้นหาตังค์ครับคน เราจะไปปล้นหาตังค์ครับคน
เราจะไปปล้นหาตังค์ครับคน
บ้านหลังนี้นะครับ รู้สึกว่าจะปลูกที่ดินตามเลขที่ที่เราขายนะครับทุกคน เราจะทำการที่จะมากดกิ่งเขาเลยนะครับทุกคน เอา เดี๋ยวรอก่อนว่าเขาจะทำหน้าที่ตัวเองหรือเปล่า ถ้าเกิดเขาไม่ทำหน้าที่ตัวเองนะครับ คนไม่จ่ายตังค์นะครับ เราเองนะครับที่จะเป็นคนเอาตังค์เขาเองนะครับทุกคน เปิดประตูครับ เปิดประตูครับ โอเค ไม่เปิดประตูผมจะเข้าไปแล้วนะครับ จำได้ว่าตู้เซฟจะอยู่แถวนี้นะ เดี๋ยวผมก็น่าจะอยู่ตรงกรอบรูปมั้ง ผมจำไม่ผิดนะ อ่า นี่นะครับผม ฮ่าฮ่า เสร็จแน่ ตูมเลยนะครับทุกคน ไม่ให้ตังค์นะครับ เราก็เป็นคนเอาตังค์เองนะครับทุกคน บ้านหลังต่อมานะครับ รู้สึกจะเป็นคนต่างชาตินะครับทุกคน เราจะไปขอตังค์เขานะครับทุกคน โอ้เขาแบนผมออกเลย โอ้โห ว้าว กล้าทำแบบนั้นได้ยังไงเดี๋ยวอนาคตผมได้ปล้นบ้านแน่นอน นี่เดี๋ยวเดี๋ยวบ้านหลังนี้ผมยังไม่ได้ไปสำรวจเลยบ้านหลังนี้เป็นบ้าน เป็นบ้านเอ่อที่เรานั้นจะต้องทำการขอตังค์จากเขานะครับทุกคนถ้าเขารอประตูนะครับเราก็ไม่ต้องไปปล้นนะครับทุกคน เปิดประตูครับถ้าใครอยู่นะครับเราต้องกดกิ่งนะครับทุกคน เอ้าโอ้ให้สวัสดีครับคุณตำรวจ เดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีคุณตำรวจคุณตำรวจ คุณมาทำอะไรที่นี่ถ้าคุณไม่จ่ายตังค์ผมผมก็จะเป็นคนเอาตังค์คุณจากคุณตำรวจเองนี่คงจะเป็นหลังสุดท้ายสินะทำให้คลิปมันจบไวเหลือเกินสวัสดีขอ ขอตังค์หน่อย please please ก็ร้องเถอะฉันไม่มีตังค์กินข้าวแล้วนะ ฉันได้ตังค์มาฉันไม่ได้ได้ตังค์จากประชาชนเลย ฉันได้แต่ปล้นตังค์คนอื่นเขามาเออเออเออ ก็ร้องเถอะเอาตังค์มาให้ฉัน แล้วฉันจะปล่อยแกไป โอ้ใจดีจริงๆเลยโอ้ โอ้ไม่อยากเชื่อฉันเจอคนดีขนาดนี้มาก่อนเลยโอเค thank you thank you นะโอ้โหขอบคุณมากเลยไม่เคยเจอคนดีขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับทุกคนโอเคคลิปวิดีโอนี้นะครับเรานะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับทุกคนไถตังจากชาวบ้านนะครับคนที่มาปลูกที่ดินนะครับทุกคนเนาะ ซึ่งเอ่อที่ดินนะครับ ตอนนี้นะครับคือแทบจะไม่เหลือแล้วนะครับทุกคนซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนกับลุงกรุ๊ปนะครับสวัสดีครับ